ต้านพระองค์ก็ตาม การทำความดีและเป็นคนดีคือแสงสว่างที่มีค่าและเจิดจ้าที่สุดที่พระเจ้าให้เราสามารถทำได้โดยส่วนตัวไม่ว่าเราจะเป็นคนจนหรือรวยไม่ว่าเราจะเป็นคนเล็กน้อยต่ำต้อยเราก็สามารถที่จะส่องสว่างแบบนี้ได้ ความดีไม่ขึ้นอยู่กับเงินทองใช่ไหมการเป็นคนดีไม่ขึ้นอยู่กับการมีตังค์โอ้ตอนนี้ยังเป็นคนชั่วอยู่เพราะจนเมื่อไหร่ที่เป็นคนรวยจะเป็นคนดีเมื่อไหร่ที่ตำแหน่งสูงแล้วก็จะทำตัวเป็นคนดีตอนนี้ตำแหน่งต่ำๆขอดำเนินชีวิตในความชั่วร้ายก่อนไม่ใช่ความดีความชั่วมันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่เงินทองวัตถุสิ่งของหรือตำแหน่งหัวโขนที่มาประดับเราเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง สำแดงความสว่างด้วยการเป็นคนดีและทำดีเหมือนพระเยซูคริสต์และสิ่งที่ต่อมาที่เราเห็นเป็นประเด็นที่เราเรียนรู้จากพระธรรมมัทธิวบทที่5ในเรื่องการส่องสว่างก็คือเพื่อคนทั้งหลายจะเห็นความดีของเราและสรรเสริญพระเจ้าเป้าหมายสูงสุดก็คืออะไรเพื่อพระเจ้าจะรับเกียรติในสิ่งนั้นไม่ใช่เพื่อเราจะถูกยกย่องไม่ใช่เพื่อเราจะดัง และมีที่ยอมรับของคนในสังคม เพื่อเราจะประสบความสำเร็จจากต้นทุนที่เราดังขึ้นมาด้วยการพยายามทำความดีและก็เป็นคนดีนั้นแต่เพื่อพระเจ้าพระบิดาของเราจะรับเกียรติเรารักพระเจ้าเราอยากทำไงให้พระเจ้าของเราได้รับเกียรติเรารู้สึก สัมผัสพระคุณพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เราคิดเสมอว่าเราจะตอบแทนพระคุณพระเจ้าได้ด้วยสิ่งใดและพระองค์ว่าจงส่องสว่างจงประกาศข่าวประเสริฐนี่แหละคือสิ่งที่เป็นการตอบแทนพระคุณพระเจ้าคือการที่เราช่วยคนอีกมากมายให้มาถึงซึ่งความรอดเหมือนเราที่ได้รับความรอดแล้ว และพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าการส่องสว่างนั้นมีขอบเขตเริ่มต้นจากจุดใกล้ตัวเหมือนที่ข่าวประเสริฐต้องประกาศไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกแต่เริ่มจากเยรูซาเล็มเริ่มต้นจากจุดที่เขาอยู่วันนี้เราอาจจะไม่ต้องคิดว่าจะต้องไปไกลระดับโลกยังไง ถ้าเรายังไม่เริ่มต้นระดับ เล็กๆในชุมชนหมู่บ้านของเรา เราจะสามารถประกาศข่าวประเสริฐให้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นไกลขึ้นโดยเริ่มต้นจากความสัตย์ซื่อในจุดเริ่มต้นที่เล็กน้อยของเรา เริ่มต้นจาก ครอบครัวเราเริ่มต้นจากที่ทำงานของเราเริ่มต้นจากสถานศึกษาที่เราอยู่และขอพระเจ้าให้เราได้รับการเจิมที่อยู่ในมีขอบเขตที่มากขึ้นมากขึ้นและพระเจ้าสัญญาว่าถ้าเราสัตย์ซื่อ ในสิ่งเล็กน้อยที่พระองค์ให้เราทำพระองค์จะขยายเราให้กว้างใหญ่ไพศาล เกินความคิดความจำกัดของเราได้เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะส่องสว่างจากพระธรรมมัทธิวที่5แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้านี้ก็คือ กุญแจหรือเคล็ดลับในการที่เราจะส่องสว่างอย่างเกิดผล สูงสุดตามน้ำพระทัยพระเจ้ามีกุญแจ4ดอกในการที่พระเจ้าจะให้เราสามารถส่องสว่างอย่าง เต็มขนาดและเกิดผลสูงสุด ในขอบเขตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตามน้ำพระทัยพระเจ้า4สิ่งนั้นก็คือสิ่งแรกเราต้องตั้งใจดำเนินชีวิต เลียนแบบพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง นั้นชีวิตที่สว่างได้ต้องเป็นชีวิตแบบพระเยซู เพราะชีวิตพระเยซูเป็นความสว่างแท้และลงมาในโลกที่มืดมนและสำแดงความสว่าง พระเยซูทรงเป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตที่แตกต่างคนในโลกในยุคนั้น และในยุคนี้ด้วยแม้ว่าพระองค์อยู่ในโลกเหมือนคนบาปทั่วๆไปมีสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เต็มด้วยความบาปและการล่อลวงแต่พระองค์ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เราเห็นใน1เปโตรบทที่2ถึงแบบอย่างของพระเยซูที่เราควรจะเลียนแบบเพื่อเราจะสามารถสำแดงความสว่างบนแบบอย่างที่ถูกต้องเหล่านั้นออกไปในสังคมที่มืดมิดที่เราอยู่1เปโตรบทที่2ข้อ21 23บอกว่า เพราะพระเจ้าทรงเรียกพวกท่านเพื่อจุดประสงค์นี้เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่านพระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่านเพื่อท่านจะได้ดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระองค์พระองค์ไม่ทรงทำบาปเลย แม้และไม่พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์เลยเมื่อเขากล่าวหยาบช้าหรือหยาบคายต่อพระองค์พระองค์ไม่ได้ทรงกล่าวตอบเขาด้วยความหยาบคายเลยเมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์พระองค์ไม่ได้ทรงขู่อาฆาตมาตร้ายแต่ทรงมอบพระองค์ไว้เองไว้แก่พระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม ในฮิบรูบทที่4ข้อ15บอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถเห็นใจในความอ่อนแอของเราแต่ทรงเคยถูกทดลองใจเหมือนเราทุกอย่างถึงกระนั้นพระองค์ก็ปราศจากบาป พระเยซู แม้เป็นพระเจ้าแต่เมื่อพระองค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์อยู่ในสภาพเดียวกับเราเลยอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันกับเรามีความเป็นมนุษย์มีความอ่อนแอมีการเหนื่อยมีการที่ต้องพักกินอาหารหลับนอนทุกอย่างพระองค์มีชีวิตที่ปกติเหมือนคนทั่วไป แต่ในท่ามกลางการล่อลวงของมนุษย์ปกติในโลกใบนั้น พระองค์ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์พระองค์ปราศจากบาปพระองค์ไม่ถูกครอบงำด้วยค่านิยมที่ผิดในสังคมที่พระองค์อยู่ในยุคนั้น พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแก่เราในเรื่องความสัตย์ซื่อ ที่พระองค์สัตย์ซื่อต่อภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายสัตย์ซื่อในคำสัญญาที่ให้กับคนทุกคนแม้ตั้งสาวกของพระองค์พระองค์เป็นแบบอย่างแก่เราในการมีชีวิตที่บริสุทธิ์ในท่ามกลางโลกและสังคมที่เต็มด้วยบาปพระองค์เป็นแบบอย่างแก่เราในความถ่อมใจที่พระองค์ยอมลดตัวเองจากจุดที่สูงสุดเพื่อจะรับใช้พระเจ้าและยอมถ่อมใจ เพื่ออะไรที่ทำให้งานพระเจ้าสำเร็จพระองค์ยอมถ่อมใจลดตัวเองเพื่อให้งานพระเจ้าสำเร็จ พระองค์ยอมที่จะฟังคนอื่นเข้าใจคนอื่นและก็ช่วยเหลือคนที่อ่อนแอและคนที่มีความทุกข์ยากลำบากพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาที่กางเขน เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นดวงสว่างที่เต็มด้วยการเจิมในการส่องสว่างในโลกที่มืดมนในยุคปัจจุบันนั้นเราต้องเอาชีวิตพระเยซูมาเป็นแบบอย่าง ตั้งใจที่จะทำตามอย่างพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ทำตามอย่างดาราคนนู้นคนนี้ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่แท้จริงในหลายๆเรื่องในด้านศีลธรรม เราต้องเลียนแบบความเป็นแบบอย่างในฝ่ายวิญญาณที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางและมีพระเยซูเป็นต้นแบบ เพราะฉะนั้น ขอให้พระเยซูเป็นแบบอย่างเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะทำตามเอเมนไหมครับ แม้เราอาจจะมีคนนู้นคนนี้เป็นแบบอย่างบ้างในทางที่ดีไม่ได้หมายว่าทุกคนไม่ดีนะครับทุกคนก็มีสิ่งดีมากมายในโลกนี้แม้เขาไม่เป็นคริสเตียน แต่ ก็มีหลายอย่างที่ไม่ดีที่เราไม่ควรเดินตามแบบอย่างเขาไม่ว่าเขาจะดังแค่ไหน แต่ในพระเยซูนั้นไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยพระองค์เป็นแบบอย่างที่ 100% ของความดีและ 100% ของการทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าและ 100% ของคนที่สำเร็จอย่างยั่งยืนในโลกนี้จนบนไม้กางเขนที่กำลังจะตายอย่างทรมานนั้นพระองค์เปล่งคำว่าสำเร็จแล้ว นี่คือแบบอย่างที่คนที่อยู่บนไม้กางเขนคนเดียวในโลกที่ทนทุกข์อยู่เวลานั้นบอกว่าผมทำสำเร็จแล้ว ในท่ามกลางความคิดของมนุษย์ว่าพระองค์ล้มเหลวท่ามกลางความคิดมนุษย์ว่าทำไมพระองค์ต้องเจอเหตุการณ์นู้นนี้ แต่พระองค์บอกว่าน้ำพระทัยพระบิดาสำเร็จแล้วเพราะนี่คือแผนการพระเจ้าที่ข้าพเจ้าจะต้องแบกรับอดทนและเสียสละเพื่อช่วยคนทั้งโลกนี้ที่อยู่ในบาปและให้รอด พระเยซูถือการทำให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จสำคัญกว่าการมีความสำเร็จในส่วนตัวเพื่อตัวเองในการทำดำเนินชีวิตบนโลกนี้เพราะฉะนั้นนี่คือแบบอย่างของการที่เอาความสำเร็จของงานพระเจ้าในการใช้ชีวิตเดียวบนโลกนี้ที่เป็นชีวิตชั่วคราวมาเหนือความต้องการเนื้อหนังของเราในความสำเร็จในเรื่องต่างๆที่ไม่ยั่งยืนและเอาไปถวายเกียรติพระเจ้าไม่ได้ในสวรรค์ไปอ้างถึงบำเหน็จเคมบำเหน็จจากพระเจ้าไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มีความสำเร็จในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำแม้สิ่งนั้นจะเป็นความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจว่าเราประสบการณ์มากกว่ามนุษย์คนใดในโลกก็ตาม ทุกความสำเร็จที่ไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางทุกความสำเร็จที่ไม่ได้ถวายเกียรติพระเจ้าทุกความสำเร็จที่ไม่มีศีลธรรมจริยธรรมเป็นบรรทัดฐานจะไม่ถูกนับได้ในสายพระเนตรพระเจ้า ในวันสุดท้ายและจะพาเราสู่ความล้มเหลวและความหยิ่งและการลืมตัวได้แต่ทุกอย่างที่เราตั้งใจทำให้สำเร็จเพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรตินั้นจะทำให้เราถูกยกชูทั้งในโลกนี้และหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปรับบำเหน็จในสวรรค์จากพระเจ้าด้วย นั่นคือสิ่งที่ สำคัญที่พระเจ้าต้องการสิ่งที่สองคือเราต้องชำระชีวิตจากสิ่งมลทินและค่านิยมที่ผิดของโลก พี่น้องแม้พระเจ้าจะจุดเราให้สว่างแล้วและเราเป็นตะเกียงที่ถูกจุดแล้วมีน้ำมันพร้อมแต่ เพราะว่ามีฝาครอบที่สกปรก สมัยก่อนก็มีตะเกียงที่มีแก้วครอบไว้ นั่นคือตะเกียงโบราณ แต่เมื่อจุดแล้วบางทีน้ำมันเชื้อเพลิงมันไม่สะอาดมันก็มีควันพอควันที่โผล่ขึ้นมาจากตะเกียงจากไส้ตะเกียงนั้นมันก็ค่อยๆทำให้ฝาครอบตะเกียงที่ใสๆที่สว่างนั้นกลายเป็นดำมืดไปเลยนั้นความสว่างยังสว่างอยู่ ตะเกียงยังส่องสว่างอยู่แต่เพราะฝาครอบมัน ดำทะมึนหรือดำทึบมันก็ทำให้คนไม่เห็นความสว่างเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องขัด ตะเกียงนั้นฝาครอบนั้นให้สะอาดเราต้องชำระเปลือกนอกเราให้สะอาดเพื่อความสว่างของพระเจ้าจะออกมาเราต้องดำเนินชีวิตที่ถูกต้องภายนอกเพื่อชีวิตภายในของเรานั้นจะสำแดงพระเจ้าอย่างแท้จริงและมีสง่าราศี มีหลายอย่างที่เป็นเปลือกชีวิตของเราที่ทำให้คนเห็นพระเจ้าไม่ได้เชื่อพระเจ้าไม่ลงเขาไม่สามารถเชื่อพระเจ้าลงเขาไม่สามารถที่จะรับพระเจ้าได้อย่างเต็มใจเพราะก็เห็นเปลือกของคริสเตียนที่ยังไม่ได้จัดการให้เรียบร้อยทั้งคำพูดความคิดการกระทำพฤติกรรมทั้งหลายที่เขาเห็นได้ด้วยตา เราจำเป็นที่ต้อง ขัดตะเกียงให้ขาวสะอาดให้ใสเพื่อจะสะท้อนพระสิริของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่มีสง่าราศี ออกมาทำให้คนมากมายได้เห็นพระคุณพระเจ้า นั่นคือการที่เราต้องจัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่านิยมที่มีถูกต้อง แม้เราเองจะมีพระเจ้าและก็ มีพระประสงค์พระเจ้าให้ส่องสว่าง ดวงสว่างเหล่านั้นจะสว่างอยู่ได้เมื่อเราจัดการกับบาปพระคัมภีร์จึงบอกว่าให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่น มีบางอย่างที่เป็นบาปเกาะแน่นที่ทำให้ความสว่างของพระเจ้าในชีวิตเรามันส่องไม่ได้เต็มที่ในสังคมที่เราอยู่อาจจะมีหลายอย่างที่ถ่วงเรามันอาจจะไม่ใช่บาปแต่มันเป็นบางอย่างที่มันถ่วงอะ แล้วเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่ติดที่เราติดมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะ เป็นดวงสว่างที่พระเจ้าใช้ได้อย่างเต็มที่พระคัมภีร์จึงบอกว่าให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่นเพื่อเราจะสำแดงชีวิตของเราให้เราถวายตัวกับพระเจ้าเพื่อพระองค์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเพื่อเราจะกลายเป็นคนที่พร้อมที่จะส่องสว่างที่แท้จริง โรมบทที่12จึงเรียกร้องให้เราถวายตัวแม้เราเป็นของพระเจ้าโดยนิตินัยโดยการที่พระเยซูไถ่เราด้วยพระโลหิตพระเยซูแล้วแต่ในทางพฤตินัยพระเจ้าไม่ประสงค์จะครอบงำบังคับสิงเราและเราก็ต้องเชื่อฟังเหมือนหุ่นยนต์และไม่เต็มใจหน้าบูดหน้าเบี้ยวที่จะทำตามพระเจ้าแต่เราจะมีความรู้สึกว่าการเชื่อฟังพระเจ้าคือพระพรคือการกินสิ่งดีๆมากมายที่พระองค์เตรียมไว้การเชื่อฟังพระเจ้าคือการที่เราเดินหน้าไปสู่แผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตเราที่ต่ำต้อยนั้น เพราะฉะนั้นการเราต้องเชื่อฟังด้วยความเต็มใจด้วยการถวายตัวให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราถวายตัวให้พระเจ้าจัดการเขียนสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เป็นเหตุทำให้คนอาจจะไม่ยอมรับพระเจ้าในชีวิตเราพระเจ้าขอเปลี่ยนลูกในเรื่องนี้เรื่องนี้ ถ้าพระองค์เปลี่ยนลูกได้ลูกจะสามารถนำคนอีกมากมายมาหาพระองค์ลูกรู้ว่านี่คือปัญหาในชีวิตลูกที่ไม่สามารถเกิดผลสูงสุดในที่ที่ลูกอยู่ในครอบครัวของลูกขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนแปลงลูกขอเอาสิ่งที่มันถ่วงลูกออกไปขอพระองค์ทรงทำให้บาปที่เกาะแน่นมันหลุดกระเด็นออกไปโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราก็จะส่องสว่างโดยไม่มีอะไรที่จะขัดขวางอีกต่อไปเอเมนไหมครับจะไม่มีอะไรที่ ขมุกขมัวบังความพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเราแต่หน้าเราจะมีสง่าราศีเหมือนโมเสสเมื่อไปพบพระเจ้าพอลงจากเขาเป็นไงครับหน้าเปล่งปลั่งมีสง่าราศีทุกคนเห็นพระเจ้าในชีวิตโมเสสผ่านหน้าของเขาและหลายคนก็กลัวโมเสสยำเกรงโมเสสไม่กล้าโกหกกับโมเสสไม่กล้า เหิมเกริมหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับโมเสสเพราะก็เห็นการทรงสถิตของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของโมเสสสิ่งที่สามก็คือการติดสนิทกับพระเยซูและเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูบอกว่าท่านทั้งหลายเป็นแขนงเราเป็นต้นเถาวัลย์องุ่นแท้ดังนั้นจงเข้าสนิทอยู่ในเราและท่านจะเกิดผลเติบโตมั่นคงและก็ เกิดผลตามแผนการพระเจ้าเราจะเป็นคนที่ มั่นคงเราจะเป็นคนที่เกิดผล เมื่อเราติดสนิทอันหลายคนบอกว่าติดสนิทเบื้องบนเกิดผลเบื้องล่างเพราะฉะนั้นเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าเพราะเป็นแหล่งแห่งพลัง พระคัมภีร์จึงบอกว่าเหตุฉะนั้นทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนคนทุกชาติแต่มันมีคำสั่งวงเล็บบอกว่าแต่ท่านจะต้องรับพระราชทานฤทธิเดชโดยผ่านทางพระวิญญาณก่อนที่ท่านจะไปทั่วโลกท่านจำเป็นต้องมีพลังของพระเจ้าคือพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านต้องรับการเจิมจากพระองค์ท่านต้องเต็มถังก่อนที่ท่านไปไกลเพื่อจะไม่ตายกลางทางในรถที่หมดน้ำมัน เราจำเป็นต้องมีไฟของพระเจ้าเราจำเป็นต้องมีน้ำมันของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องติดสนิทรับการเจิมจากพระเจ้าแช่ตัวอยู่ในการทรงสถิตเมื่อเราใกล้ไฟเราจะร้อนเมื่อเราใกล้น้ำแข็งเราก็จะเย็นดังนั้น เราจำเป็นต้องอยู่ใกล้พระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะรับพลัง เราเป็นดวงจันทร์เราไม่ได้เป็นดวงอาทิตย์ที่มีความสว่างในตัวเราแม้เราส่องสว่างได้แต่เพราะเรารับความสว่างจากพระเยซูต่างหากเราจึงสว่างอยู่ได้ปราศจากพระเยซูไม่ติดสนิทพระเจ้าห่างพระองค์เราก็จะไม่สามารถเป็นผู้ที่มีอิทธิพลพัดลมจะไม่สามารถส่งความเย็นไปให้ใครแอร์จะไม่สามารถทำงานให้ใครเย็นได้ในห้องร้อนๆถ้า ไม่มีไฟ วันนี้เราต้องมีไฟของพระเจ้าเราต้องรับการเชื่อมโยงกับพระองค์เราต้องเอาชีวิตเราไปเสียบปลั๊กกับพระเจ้าในความสัมพันธ์สนิทและเราก็จะมีพลังของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตที่ชนะเนื้อหนังและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่เหนือชีวิตของเรา หันดวงจันทร์ของเราเข้าหาดวงอาทิตย์ หันความเป็นดวงจันทร์ของเราไปเผชิญหน้าและใกล้ชิดกับพระเจ้าที่เป็นเหมือนดวงอาทิตย์และเราจะส่องสว่างได้โดยพลังของพระเจ้า ถ้าเราหันหลังให้พระเจ้าเราจะมืดเหมือนวันเวลาข้างแรม15วันของดวงจันทร์เป็นข้างแรม15วันของดวงจันทร์เป็นข้างขึ้น เป็นไงครับข้างขึ้นมันสว่างและมันก็สว่างน้อยลงเรื่อยๆและพอสุดท้ายมันก็ข้างแรมเพราะข้างแรมต้องมืดจนถึงมืดมิด วันนี้ท่านอย่ามีข้างแรมในชีวิตท่าน อย่ามีสถานการณ์ข้างแรมในชีวิตท่านที่ค่อยๆมืดลงเรื่อยๆ ตั้งแต่ท่านห่างพระเจ้าห่างโบสถ์ห่างพี่น้องท่านก็เลยมืดเรื่อยๆมืดเรื่อยๆความมืดของโลกก็ครอบงำความคิดจิตใจของท่านแต่ท่านต้องเข้าหาพระเจ้าเข้าหาพี่น้องเข้าหาสามัคคีธรรมชุมชนของพระองค์และท่านจะมีไฟที่ร้อนรนตื่นเต้นและก็มีกำลังอย่างมากมาย ติดสนิทกับพระเจ้านั่นคือสิ่งที่สำคัญ พระคัมภีร์ว่าอย่าหลงเลยการคบคนชั่วย่อมทำให้เสียนิสัยพระคัมภีร์ว่าจงแยกตัวจากชาติพันธุ์ที่คดโกง เพื่อท่านจะมีชีวิตที่เดินกับพระเจ้าอย่างมีอิสรภาพและก็เติบโตมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องติดสนิทพระเจ้าและรับการเจิมผู้รับใช้มากมายที่เกิดผลในพระคัมภีร์ที่เราได้อ้างถึงไม่ว่าจะเป็นเปาโลเปโตรหรือขันฟิลิปคนเหล่านี้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาติดสนิทกับพระเจ้าก็ฟังเสียงพระเจ้าได้แล้วก็เคลื่อนตามเสียงพระเจ้าที่ทรงนำและเขาเกิดผลอย่างมากมายในทุกพื้นที่ในการรับใช้พระเจ้า ขอให้เราเป็นคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเหมือนรถที่เต็มถังที่สามารถที่จะไปได้ทุกที่โดยไม่มีการตายกลางทางหรือหมดไฟหมดแรงหมดน้ำมัน ไม่เพียงแค่นั้นเราเห็นตัวอย่างชีวิตสเตเฟน สเตเฟนถูกข่มเหงเอาก้อนหินขว้าง ก้อนแล้วก้อนเล่าหัวบอบช้ำจนกระทั่งใกล้ตาย ในท่ามกลางความเจ็บปวดในท่ามกลางการถูกกดขี่ข่มเหงที่รุนแรงที่เกิดขึ้นกับเขาสิ่งที่เขาทำคืออะไรเขามอบชีวิตให้กับพระเจ้าและเขาอธิษฐานขอพระเจ้ายกบาปคนเหล่านั้น ทำไมคำเหล่านี้มันออกมาจากปากได้ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไม่เติบโตไม่ติดสนิทเนี่ยไม่มีอะไรที่มันร้ายๆไม่อะไรไม่ดีไม่อะไรที่ไม่พึงประสงค์ไม่ต้องการและก็ทำให้ตัวเองมีความเดือดร้อนก็จะบ่นพระเจ้าว่าพระเจ้าตำหนิพระเจ้านี่คือปากของคริสเตียนหลายคนเป็นอย่างนี้ที่มันไม่เติบโต แต่ปากของสเตเฟนที่เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างที่พระองค์อนุญาตให้เกิดขึ้นจะเป็นผลดีเพราะพระคำของพระเจ้าสอนอย่างนี้พระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่โง่พระองค์ฉลาดพระองค์ลงทุนไม่มีขาดทุนเพราะฉะนั้นขอให้ลูกได้กำไรในการทนทุกข์ของลูกในเวลานี้เหมือนที่เปาโลพูดที่ใน ที่คุมขังในฟิลิปปีเปาโลสรรเสริญนมัสการพระเจ้าในเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่ถูกข่มเหงอย่างรุนแรง และที่นั่นแผ่นดินไหวที่นั่นการมีการทรงสถิตพระเจ้าที่นั่นมีนายคุกรับเชื่อที่นั่นมีนักโทษมากมายได้รับความรอด ที่นั่นพระเจ้าได้รับเกียรติที่นั่นเมืองนั้นได้เคารพยำเกรงพระเจ้าในที่สุด พี่น้องนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อปากเราสรรเสริญพระเจ้าในทุกสถานการณ์ เมื่อเรามีความคิดแง่บวกบนการมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นรากฐานของการใช้ชีวิตและก็ควบคุมความคิดของเราให้ถูกต้อง เราจะมีคำสรรเสริญพระเจ้าเรามีคำพูดแง่บวกและสิ่งนั้นทำให้เรามีชัยชนะเหนือสถานการณ์แง่ลบ คนที่เป็นผู้นำคนที่เติบโตคือคนที่สามารถเห็นพระพรซ่อนอยู่เหนือปัญหาคนที่สามารถที่จะพูดแง่บวกในสถานการณ์แง่ลบได้นี่แหละคือคนที่มีชัยชนะในฝ่ายวิญญาณโดยพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่เคยแพ้อะไร และทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในการควบคุมพระเจ้าพระหัตถ์ของพระเจ้าจะทำให้กลายเป็นพระพรเกินความคิดของเรา บนเส้นทางที่พระเจ้าใช้เราเป็นต้นทุนและลงทุนเพื่องานของพระองค์เพราะนี่คือสิ่งที่ สำคัญสเตเฟนขอบคุณพระเจ้าสเตเฟนอธิษฐานยกบาปพี่น้องเราจะยกบาปคนที่ข่มเหงเราได้ยังไงเราจะรักเขาได้ยังไงเราจะไม่ขมขื่นไม่อาฆาตมาตร้ายเขาได้ยังไงถ้าเราไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้า ถ้าเราไม่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณสุดมันจะเป็นกิเลสของเราออกมามันจะเป็นอารมณ์ความเป็นมนุษย์ปกติของเราออกมาที่จะตอบโต้สถานการณ์เหล่านั้นที่เราได้รับความไม่เป็นธรรม แต่ว่าเมื่อเราเต็มด้วยพระวิญญาณสุดเรามีความคิดที่แปลกประหลาดเราไม่เหมือนคนทั่วไป เรารักศัตรูเราให้อภัยอย่างที่มนุษย์ไม่เคยให้เพราะพระวิญญาณเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์และพระองค์รู้ว่านี่คือวิธีที่จะชนะคนชั่วนี่คือการอยู่เหนือเกมของซาตานที่พยายามใช้สิ่งนั้นทำลายเราทำให้เราพูดแง่ลบทำให้เราท้อใจทำให้หลงหายทำให้เราบ่นพระเจ้าทำให้เรากลายเป็นคนที่ลบไปเลยโดยเหตุการณ์ทางลบนั้นแต่เราจะเป็นคนที่บวกไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ลบเราก็เป็นคนบวกเสมอเอเมนไหมครับเพราะเรามีพระเจ้าที่ควบคุมและก็ดูแลเราอยู่และจัดสรรทุกสิ่งให้เป็นผลดีต่อชีวิตของความเป็นมนุษย์ของเราที่ ไม่เข้าใจทุกอย่าง สิ่งที่สี่สุดท้าย ก็คือการเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันในการส่องสว่างเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันในการส่องสว่าง พี่น้องแม้เราทุกคนมีความสว่างในตัวเหมือนดังหิ่งห้อย เราทุกคนผู้เล็กน้อยเราเป็นหิ่งห้อยที่มีแสงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บที่ก้นเราอยู่แล้วก้นหิ่งห้อยนะมีแสงสว่างปุ๊บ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 ไปไหนก็ปุ๊บปั๊บ มีครั้งหนึ่งผู้นำคนหนึ่งเขา มานอนบ้านผมตั้งแต่สร้างบ้านใหม่ๆนานแล้วนะครับเขาก็มาพักมาจากกรุงเทพเป็นผู้นำภาคมาเยี่ยมผมก็ให้นอนห้องว่าง กลางคืนมีไฟปุ๊บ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 ก็ที่เขาปิดไฟหมดแล้วก็มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ตกใจมากว่ามีโจรมาเฝ้าอยู่โจรมาคุกคามเขาในห้องใกล้ห้องนอนเขาเขานอนไม่หลับเลยครับทั้งคืนเลยเช้ามาอาจารย์เนี่ยกลางคืนมีไฟเพราะเขาไม่เคยออกบ้านนอกเขาอยู่ในเมืองกรุงแสงสีไม่มีหิ่งห้อยในกรุงเทพปรากฏว่าพอเขามาก็ตกใจมากก็กลัวหิ่งห้อยเขาคิดว่าเป็นผีหรือก็คิดว่าเป็นโจรที่คอยมาเฝ้ามองที่ห้องเขาที่หน้าต่างผมบอกไม่ใช่อาจารย์มันเป็นหิ่งห้อยเขาอ๋อเหรอหิ่งห้อยเลย พี่น้อง หิ่งห้อยนี่มีความสว่างแต่มันมีความสว่างที่น้อยนิด มันอาจจะไม่มีพลังมากถ้ามันโดยตัวของมันแต่ละตัวแต่ถ้าเราหิ่งห้อยแต่ที่มีความสว่างน้อยนิดสักแสนตัวล้านตัวมาอยู่ในขวดโหลใสๆพี่น้อง โอ้มันจะสว่างกี่วัตต์เนี่ยมันจะเป็นไฟที่สว่างกี่วัตต์หลายวัตต์มากโดยไม่ต้องเสียสตังค์ เพราะว่าเป็นแสงสว่างธรรมชาติที่มาจากตัวหิ่งห้อยวันนี้ถ้าคริสเตียนคนเดียว ก็สว่างอยู่แล้วแต่เราสว่างนิดเดียว แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นคุณค่าการรวมตัวกันการเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันเราจับมือกันหันหน้าเข้าหากันไม่มาสู้กันแต่เราเสริมกันสนับสนุนกัน พลังความสว่างนี้จะเปลี่ยนประเทศไทยได้ พลังความสว่างนี้จะเปลี่ยนพิษณุโลกได้มันจะขับไล่ความมืดใน